สวัสดีค่ะทุกคน ก็อยู่ในช่องของสาวลาวกับบ่าวเขมรคือเก่าจ้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อ เลิกงานมามื้อนี้ก็หิวข้าวหลายหลายจ้า ไปได้ปลาเผามาเนาะ เดี๋ยวสิมาจัดใส่จานเลยจ้า อยากบอกว่าหิวแฮงแฮง อันนี้ก็สิเป็นผักสดจ้า ที่ได้มากับปลาเผาเนาะ มื้อนี้ได้ปลานิลมาเนาะ ใจก็อยากได้ปลาทับทิมนั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ปลาทับทิมบ่มี ก็กินปลานิลไปก่อนแล้วกัน ผักก็สดเป็นตากินมากเลยจ้า แต่ที่สดกว่าผักก็จะเป็นหน้าสาวลาวล่ะจ้า อยากบอกว่าสดคักสดแน่อีหลีจ้า น้ำจิ้มก็สิมีสามแบบเนาะจ้า ก็สิมีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มถั่วจ้า และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานจ้า เหมาะสำหรับเด็กน้อย สามารถกินได้เลย เอามาอ้างพี่น้องให้อยากกินนำกันได้นี่ มาเด้อ มากินให้กันจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวแหน่เด้อจ้า สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจ้า อันนี้ก็เฮ็ดเองถ่ายเองเนาะ บ่าวเขมรเพิ่นบ่ว่าง เลยบ่ได้มาถ่ายให้จ้า บ่ต้องหัวเด้อ รูปใดมันตลกๆ ก็เก็บไว้ในใจก่อน เว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของเนาะ เห็นบ่จ้า ปลาเผาเฮา เป็นตาแซ่บบ่ มามา มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้